สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้นะคะ เรามีเจ้าอาวาสวัดดังแห่งประเทศอินเดีย เมตตายกพุทธภูมิมาไว้ที่เซเว่นพร้อมเน้นย้ำความสำคัญในการสัมผัสสวรรค์นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ ซึ่งจะมีความน่าสนใจขนาดไหน ต้องรีบไปพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
วันนี้ ที่มา ตั้งใจไว้ว่า มาเยี่ยม ธรรมะที่โยมปฏิบัติว่า ธรรมะในจิตของโยมนี่สบายดีไหม ธรรมะยังแข็งแรง ที่มีกำลังเพียงพอแก่การก้าวย่างไปสู่การบรรลุธรรม เพียงพอไหม ธรรมะอยู่ใน กาย วาจาใจของเราเพียงพอแก่การที่จะต้อง เปิดช่องทางให้ความสุขเนี่ยเข้ามาสู่เราได้ อย่างสบายสบายไหม ดังนั้นการที่แสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายก็คือแสดงความยินดีกับธรรมะ ที่มีอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมของท่านว่า ธรรมะยังสบายดีไหม การที่เรามีธรรมะไว้ในใจเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ย เราเรียกร้องโหยหาธรรมะธรรมะก็จะรีบเสนอตัว มาหาเรา มาช่วยเรา มาอยู่กับเรา ถ้าธรรมะที่เราปฏิบัติไม่แข็งแรงเพียงพอเวลามีความทุกข์เนี่ย เรียกร้องหา องค์ธรรมที่เราปฏิบัติให้มาช่วยเนี่ยกว่าจะปลุกธรรมะให้ตื่นขึ้นได้เนี่ย เราก็อยู่ในอาการที่คนหลับไม่ตื่นซะแล้ว งั้นวันนี้จึงขอแสดงความยินดีว่าได้มาเยี่ยมธรรมะที่เราทั้งหลายปฏิบัติว่า อย่างไร มาประเทศไทย เพื่อมาทำกิจ ใน สุวรรณภูมิประเทศคือประเทศไทยเรา ที่อินเดียขณะนี้ร้อน ร้อนมาก ร้อน ร้อนจนความเย็นไม่กล้ามาหาความเย็นเมื่อกลัวร้อนนะ ไม่กล้าเข้ามาหาละ ร้อนมาก แต่ความร้อนเนี่ยเป็นประตูโยม เป็นประตูรอฝนมา พอร้อนหมดปั๊บฝนก็จะมา ดังนั้น หนีร้อนจากประเทศอินเดีย มาพึ่งเย็นในประเทศไทย ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีความร่มเย็น มีความเป็นสุข โดยปกติของประเทศเรา ความร่มเย็นเป็นสุขของพุทธศาสนายังคงมีอยู่ แต่บางทีบางครั้งเหมือนมีความร้อนกันอยู่ก็เพราะว่า ความร้อนนี่เป็นแรงขับเคลื่อน ให้เกิดความเพียรความพยายามหลายๆอย่าง เวลาบำเพ็ญตบะแรงๆนะโยมต้องตบะก็ใช้ความร้อน ฉะนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้า ร้อนก็จะผ่านไป ฝนก็จะเข้ามา ในเวลาเข้า ถึงฤดูฝนเนี่ย ก็จะเป็นเวลาที่องค์สมเด็จพระทศพลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกำหนด ให้ เรามีพรรษา คือเข้าพรรษา พระสงฆ์ทั้งหลายก็เตรียมตัวเข้าพรรษา ญาติโยมทั้งหลายก็เตรียมตัวเข้าพรรษา เวลาเข้าพรรษาเป็นเวลาที่เราจะกอบโกย ความสุขอันเกิดจากการปฏิบัติของเราเอง มีโอกาสมากที่สุด เข้าพรรษามีเวลาที่เราจะต้องปฏิบัติตนให้เคร่งที่สุดในฐานะคนมีศาสนา ถ้าเข้าพรรษาแล้วยังปฏิบัติตนเหมือนไม่เข้าพรรษาก็แสดงว่าเราไม่มีพรรษานั้นเวลาเข้าพรรษาเนี่ยเป็นเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดให้ไตรมาส ของบุคคลผู้ใฝ่การพัฒนา กายวาจาใจของตนของตนเนี่ย ให้มากกว่าการเวลาปกติ เพราะเวลาอื่นๆเราต้องประกอบกิจการงาน ประกอบกิจอันพึงปฏิบัติของคฤหัสถ์ มากมาย เราก็มีเวลาหน้าฝนเนี่ย เวลาฝนตกเราก็อาศัยฝน อาศัยฝนที่ตกลงมาเป็นฝนแห่งปัญญา ฝนเป็นกิริยา หมายความถึงว่ารับให้คม อ่า อันเวลาเข้าพรรษาเนี่ยเราก็ เป็นการเวลาที่เราพุทธบริษัททั้งหลาย จะต้องปฏิบัติตน ให้พ้น จากความเหนื่อยหน่ายเฉื่อยชา ปรารภความเพียรในการเข้าถึง ซึ่งความดีแบบฉลาด ความดีไม่ฉลาดก็มีนะ <laughs> ต้องเข้าถึงความดีแบบฉลาดฉะนั้นอาตมาภาพก็ ขอ แสดงความ ชื่นชมกับเราพุทธบริษัทชาวไทย ทุกท่าน ที่ มี หลักใจ ด้วยการน้อมนำหลักชัย ของพระพุทธศาสนา เข้ามาปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ ก็ขอแสดงความอนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้ เดินทางไป แดนพุทธภูมิไปอินเดียเนปาลมองดูหน้าหลายๆท่านก็ ดูว่ามี ออร่าอินเดียติดอยู่เยอะ <laughs> เยอะมากนะ เรียกว่ารัศมีแห่ง ธรรมะเนี่ยเคลือบไว้อย่างดีแล้ว สีหน้าไม่ตก การที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสไป พุทธภูมิ ก็ดี มีโอกาสได้ฟังเรื่องพุทธภูมิก็ดี จึงเป็นเหมือนกำลังใจ ที่ให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้ มีทิศมีทาง มีทิศให้เห็น สิ่งที่มีอยู่รอบข้างของเราว่าเราจะวางเนื้อวางตัวอย่างไร มีทางคือสิ่งที่ไปข้างหน้าและไปข้างหลังไปซ้ายไปขวาว่าเราจะไปทางไหนเราจะเดินทางไปอย่างไร ไปหาอะไรไปพบอะไร ดังนั้นการศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใน ยุคนี้สมัยนี้ในวันนี้เดี๋ยวนี้ว่าเราทุกคนต้อง นำหลักธรรมมาปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาเข้าพรรษาเนี่ยขอให้โยมถือ กติกาของชีวิต ยกระดับอัปเกรดขึ้น กว่าปกติ ปกติเราถือศีลห้า เข้าพรรษาก็อัปเกรดซะหน่อย ขึ้นเป็นศีลอะไร ศีลแปดขั้น business class สูงกว่าศีลแปดคือศีลอะไร ศีลสิบ เอ๊ะเราเป็นโยมจะถือศีลสิบได้เหรอท่าน ก็รับศีลสิบไปรักษารับศีลสิบไปก็ได้แต่เรารักษาศีลแปดอีกสองข้อนั้นเก็บไว้เป็นคอมพลีเมนต์ เอาไว้ใช้เวลาจำเป็น ก็ได้ศีลถือไม่หนักนี่โยม มันเวลาเข้าพรรษาเนี่ยขอโยมทั้งหลาย ได้ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยให้ พ้น จากใยแห่งความ ทุกข์ทั้งหลายโดยอาศัยพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ในการเข้าถึงพระพุทธเจ้า ให้ได้การเข้าถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย มีอยู่หลายทางในข่าววันนี้ เดี๋ยวนี้ จะแนะนำแบบสั้นๆเพราะ ถ้าโยมไปอินเดียเนี่ยจะใช้เวลาแนะนำทั้งหมดสิบชั่วโมง นะอยู่บนรถ พระท่านจับไมโครโฟนก็จะพูดเรื่องพระพุทธเจ้า ลงมาจากรถเดินไปตามสังเวชีแห่งก็จะพูดเรื่องพระพุทธเจ้า ให้โยมฟัง แต่วันนี้ จะขอให้โยมทั้งหลายได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าเข้าถึงองค์ประธานแห่งพระรัตนตรัย ให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า หนึ่งสิ่งที่จะต้องเข้าพบพระพุทธเจ้าได้ เรียกว่าเจดีย์ เจดีย์ เจดีย์คือสิ่งที่เก็บมหาสมบัติ เก็บมหาสมบัติ ของพระพุทธศาสนาด้วยความศรัทธา เริ่มใส มีดังต่อไปนี้ เจดีย์ที่หนึ่ง ชื่อว่าอุเทสิกะเจดีย์ องค์แทนพระพุทธเจ้าสิ่งแรกนะโยม โยมคิดตามที่คิดตาม ถ้าใครคิดตามได้ก็ถือว่าโยมบรรลุ ถ้าโยมคิดแล้วคิดตามไม่ได้โยมต้องตามไปถึง ตอบดังๆโยมต้องตามไปถึง นานใช่ไหม ต้องตามไปถึงอินเดีย หนึ่งอุเทสิกะเจดีย์ วัตถุที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาที่เห็นชัดที่สุดคือ พระพุทธรูป พระพุทธรูปโยมเรามีอยู่ทุกคน มีอยู่ที่บ้านทุกคน บางท่านมีศรัทธาแข็งแรง มีพระถูกคออยู่ทุกคน มีพระถูกคอไหมโยม มีแขวนคอ เนี่ย นี่คือองค์แทนพระพุทธเจ้า เราแขวนในเบื้องต้นก็แขวนในเชิงระลึกถึง เมื่อปฏิบัติให้ซึ้ง เราก็จะมองไม่เห็นพระพุทธรูป อย่างเดียว เราพัฒนาจิตของเรา ให้สายตามีพลังมองเห็นพุทธคุณ อยู่ในพระพุทธรูป พระพุทธคุณโยม ถ้าใครมองเห็นพระพุทธคุณที่อยู่ในองค์พระพุทธรูปคือลึกถึงคุณของพระองค์ ว่าพระองค์มีพระคุณต่อเราอย่างไร มีพระเมตตาคุณต่อเราอย่างไร ทรงเสียสละชีวิตส่วนพระองค์อยู่ที่ ศากยะ ออกมาปฏิบัติตน เยี่ยงผู้เดินทางแสวงหาโมกขธรรมและบรรลุ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีตัวอย่างที่ให้เราได้เห็น เป็นประจักษ์ ระลึกถึงคุณของพระองค์อย่างนี้ เราก็จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้ ในส่วนของเจดีย์ข้อที่หนึ่ง สองธรรมเจดีย์ เจดีย์คือพระธรรมคำสอน คำสอนของพระองค์นี่บรรจุอยู่ใน พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ เข้าพรรษานี่เราก็ได้หมั่น ศึกษา โดยการ เรียนรู้หรือโดยการสาธยายคำสอน นี่ก็คือการเข้าถึงพระธรรม ในส่วนของคำสอน ธรรมะที่พระองค์ทรงประกาศนี้แหละ ที่พระองค์ทรงมอบหมายว่าหลังจากเราตถาคตนิพพาน ธรรมวินัยจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนศาสดา แทนพระพุทธเจ้า โยมประสงค์ที่จะเข้ากราบพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องเข้าถึงธรรมะที่พระองค์แสดง ลูกเอ๋ย ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพ่อ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ให้โยมดวงตา เห็นธรรม เข้าพรรษานี่ต้องเคร่งกว่าเก่า นะเคร่งกว่าเก่า พยายามให้ดวงตานั่น ให้ถึงธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ นี่คือ เจดีย์ในส่วนที่สอง ในส่วนที่สาม ส่วนที่สามบริโภคเจดีย์ ที่สี่แห่ง ที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัส ให้พระอานนท์ทรงจำและนำไปถ่ายทอด แก่มหาชนคนผู้ มีความศรัทธา ต่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดา หลังจากที่พระองค์นิพพานแล้ว มีสถานที่สี่แห่ง ที่เราผู้เป็นศาสนิก ที่พุทธบุตรพุทธธิดา จะเข้ากราบ สถานที่นั้นเสมือนหนึ่ง อยู่เบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คือสถานที่พระองค์ประสูติ ที่ลุมพินีวันสถาน สถานที่พระองค์ตรัสรู้ ที่ ควงไม้โพ รู้เวลาเสนานิคมหรือที่เมืองพุทธคยาในปัจจุบัน สถานที่พระองค์ประกาศพระธรรมจักร ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีนคร พาราณสี ลุ่มแม่น้ำคงคา สถานที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่พระองค์ วางร่างวางขันที่กรุงกุสินารา สี่แห่งนี้ เป็นเสมือนหนึ่งจุดนัดพบ meeting point เป็นที่พบพระพุทธเจ้า ได้ เร็ว ด้วยศรัทธาที่มี องคุณแห่งปัญญานำพาเข้ากราบ สังเวชสถานแล้ว ได้ถึงสังเวชนียธรรมได้ทั้งสี่แห่ง นั้นจึงมีญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ประสงค์ที่จะปฏิบัติธรรม ในระดับ อัปเกรดตนเองว่าสักครั้งหนึ่งขอได้มี กำลัง ศรัทธาที่เข้มแข็งมุ่งมั่นตั้งใจ ไปกราบพระพุทธองค์ หลายท่านไปคนเดียว กลับมาพาครอบครัวไปพาพ่อพาแม่ไป ทั้งที่สังเวชสถานทั้งสี่แห่งปัจจุบันนี้ก็ มี ญาติโยมไปปฏิบัติธรรม โยมผู้หญิงก็ ไปถือศีลปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมศีลห้าธรรมดาบางท่านก็อัปเกรดขึ้นเป็นศีลแปด บวชเดี๋ยวนี้บวชกันเยอะนะโยมนะโยมผู้หญิงไปบวชบวชชีพรหม ชีพรหม อ่าไม่ใช่ชีพราหมณ์นะ ถ้าชีพราหมณ์บวชแล้วไม่ต้องโกนหัว แต่ถ้าบวชชีพรหมไปยกหัวให้เลย นะบวชชีพรหม นะผู้ชายก็ไปบวชพระ เอ๊ะทำไมจึงต้องไปบวช ก็การไปบวชก็คือการไป ปฏิบัติธรรมแบบเคร่งขึ้น อัปเกรดขึ้น มีความประสงค์จะสวมใส่ยูนิฟอร์มของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ โยมไปปฏิบัติธรรมก็อยาก เข้าสู่สีแห่ง เสวตราภรณ์คือสีขาว นี่คือเป็นเทคนิคของการ เข้าถึงพระพุทธเจ้า อีกแบบหนึ่ง ข้อต่อไปการเข้าถึงพระพุทธเจ้าในเจดีย์ที่ สี่ ธาตุเจดีย์ การเข้าถึงองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ในสรีระของพระองค์ คือ พระธาตุ การกราบสักการะ พระธาตุ องค์แทน พระบรมสารีริกธาตุ องค์ที่เป็นส่วนพุทธสรีระของพระพุทธองค์ ผู้ใดเพียงได้เข้าใกล้ ได้เห็นได้สักการะ จิตน้อมศรัทธาเลื่อมใส ก็จะยังใจให้เสมือนหนึ่งการเข้าถึง องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าศาสดาของพวกเรา ดังนั้น ในเวลา เข้าพรรษา อาตมาภาพก็ ขอบิณฑบาต เวลาของญาติโยมทั้งหลายทั้งพุทธบริษัทชาวไทยทั้งประเทศ ช่วยกันถือศีลปฏิบัติธรรม น้อมนำพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ มาเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองอภิบาล ให้การปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลาย ได้มีความมั่นคงมีความแข็งแรง แผ่ความสุขความร่มเย็นถึงประเทศไทย ถึงท่านผู้บริหารราชการบ้านเมือง ถึงพุทธบริษัทชาวไทยทุกสาขาทุกอาชีพ ได้มีกำลังในการ ขับเคลื่อนความสุขความร่มเย็นความเป็นสุข ให้ บ้านเราถึงซึ่ง ความประสงค์ดังที่ตั้งใจไว้ วันนี้ และเดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องร่วมมือกัน ให้ความเป็นปึกแผ่นความสงบความร่มเย็น สมดังพุทธประสงค์ ที่ทรงสถาปนาพระพุทธศาสนาขึ้น เพื่อเป็นที่มา ของความร่มเย็น ของความเป็นสุข ที่นี่ เดี๋ยวนี้ และสู่ ชนกลุ่มนี้ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ รับความสุขกายความสบายใจความสดชื่นความสมหวังจงมีแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วถึงกันทุกท่านเทอญ
แหมเสียดายจังกำลังเพลินกันเลยทีเดียวนะคะเวลาก็มาหมดลงซะนี่เช้าวันพรุ่งนี้เราจะมาติดตามกันต่อค่ะเพราะได้เวลาที่ปรางและและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนต้องขอลาไปก่อนแล้วขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ